นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย
สารงานต่อก่องานใหม่จริงใจอาสาพัฒนาชุมชนโปรดเลือกนางสุชยามีดีภาคหรือแต้วเป็นสมาชิกสภาอบต.ย่านซื่อหมู่ที่สามโปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลย่านซื่อหมู่ที่สามที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่อหมู่ที่สามโปรดเลือกนางสุชยามีดีภาคหรือแต้วเป็นสมาชิกสภาอบต.ย่านซื่อหมู่สามโปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่สารงานต่อก่องานใหม่จริงใจอาสาพัฒนาชุมชนพร้อมทำงานทันทีพร้อมทำหน้าที่ในการพัฒนานำพาความเจริญสู่ตำบลย่านซื่อหมู่ที่สามบ้านเราเพื่อร่วมคิดร่วมทำร่วมสร้างสรรค์มีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจเอาใจใส่ให้ความสำคัญเข้าถึงพึ่งได้ใช้คล่องว่องไวใส่ใจทุกชุมชนพร้อมแก้ไขปัญหาเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่อหมู่ที่สามโปรดเลือกนางสุชยามีดีภาคหรือแต้วเป็นสมาชิกสภาอบต.ย่านซื่อหมู่สามโปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
มีประเพณีโบราณสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่วันลอยกระทงของไทยในคืนเพ็ญเดือนสิบสองวัฒนธรรมยืนยาวผู้คนรักใคร่ปองดองเอาไทยทางพ้องพี่น้องกันชายอื่นไกล
ขอโอกาสสารงานต่อก่องานใหม่ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวตำบลย่านซื่อหมู่ที่สามโปรดเลือกนางสุชยามีดีภาคหรือแต้วเป็นสมาชิกสภาอบต.ย่านซื่อหมู่สามโปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างตำบลย่านซื่อหมู่ที่สามให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาใจถึงพึ่งพาได้แน่นอนวันอาทิตย์ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่อหมู่ที่สามโปรดเลือกนางสุชยามีดีภาคหรือแต้วเป็นสมาชิกสภาอบต.ย่านซื่อหมู่สามโปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว
แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่
วันที่ใกล้มาถึงคืนวันนั้นสดใส
ผู้คนรุ่นใหม่สำนึกในคุณแผ่นดิน
Thailand Thailand Thailand
สามัคคีสามัคคีประเทศไทย
Thailand Thailand Thailand
สามัคคีสามัคคีประเทศไทย
นางสุชยามีดีภาคหรือแต้วเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขเข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจเอาใจใส่ให้ความสำคัญเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่อหมู่ที่สามโปรดเลือกนางสุชยามีดีภาคหรือแต้วเป็นสมาชิกสภาอบต.ย่านซื่อหมู่สามโปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลองมองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรน
อุดมการณ์แน่วแน่พร้อมแก้ไขปัญหาพัฒนาตำบลย่านซื่อหมู่ที่สามพร้อมเป็นคนของประชาชนเพื่อประชาชนหัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้นอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่อหมู่ที่สามโปรดเลือกนางสุชยามีดีภาคหรือแต้วเป็นสมาชิกสภาอบต.ย่านซื่อหมู่สามโปรดกาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเข้าคูหากาเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ